อ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนแรกที่กุมหัวใจ
ได้เห็นยังครับไบร์ท
เห็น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 แล้วครับ
เธอ
เป็นยังไงบ้างครับเป็น
เพิ่งเห็นจริงๆเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลยเพิ่งเจอกับแม่แล้วก็แม่ก็มาอวดให้ฟังแบบเนี่ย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 พี่กิ๊กลงรูปกับเราด้วยแล้ว
แม่เราเหรอ
แม่ผมเองแม่ผมเอง
แม่เราตัวเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็แต่เด็กมากครับจริงๆจำไม่ได้เลย
เหตุการณ์
ว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่จำจำอะไรไม่ได้เลย
เหตุการณ์จำไม่ได้เลย
เลยแบบไม่ได้เลยครับน่าจะ
แม่
แล้วถามถามไหมถามแม่ไหมว่ารูปนั้นถ่ายกันที่ไหนอะไรยังไงแบบ
แม่เล่าให้ฟังไหม เออ
เหมือนเขาเล่าว่าเหมือนพี่กิ๊กมาถ่ายละครแถวบ้านแล้วก็คือคือบ้านผมจะเป็น
อ่า
feel แบบใครมาแถวบ้านก็จะอุ้มลูกอุ้มหลานไปถ่าย
อ๋อ
ไปถ่ายรูปกับดาราอะไรก็ใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่กิ๊กก็น่าจะมาแล้วก็ไปขอเขาถ่ายรูปใช่ครับ
เออ อ่าแต่เราได้เห็นภาพนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกที่แบบพี่กิ๊กแชร์ลงไปในโซเชียลอ่ะ
ความรู้สึกคือทำไมจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่คือมันนานมากแต่ว่าเนี่ยยังยังพอดีเพิ่งเห็นเมื่อเช้าไม่มีโอกาสได้ไปเม้นเลยแต่ว่าจะไปเม้นพี่กิ๊กอยู่ใช่ครับ
อ่า
ส่วนตัวไบร์ทก็แบบว่าได้ติดตามผลงานของพี่กิ๊กมาก่อนไหม
โอ้ยเคยเห็นแบบที่เขาแบบอะไรนะ
ปากเปเหรอ
อ่าบาเบ้บาเบ้ใช่เคยเคยเคยดูครับคือดูหลายเรื่องอยู่ครับ
อืม อืมแคปชั่นเป็นไงบ้างครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนกลุ่มหัวใจก่อนคนแรกเลย
กุมหัวใจคนแรก
เห็นอยู่เขากุมตรงนี้อยู่เลยครับ
เออ
เออ
แล้วกลุ่มจริงไหมครับ
เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ได้ใช่
อืม
เออเสียไม่ได้เลย
ก็คือเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนแรกเหรอครับหรือไง
เขารูปมันฟ้องครับ
เออ
หลักฐานมันคาอยู่ครับ
หลักฐานมันคาตาใช่ไหมอืมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะอยากไปเม้นขอบคุณเขาหรือว่าไปเม้น
ใช่ ครับใช่ ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะเม้นอยู่วันนี้งานยุ่งทั้งวันเลยเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
แต่ว่าส่วนตัวเคยเจอกันก่อนหน้านี้แบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมอะ
เออเออ
ยังไม่เคยเลยครับยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยครับ
อืม
ยังไม่เคยได้เจอแบบพี่กิ๊กตามงานหรือว่าอะไรเลยเหรอไบร์ท
ยังเลยครับน่าจะเจอครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือในรูปนั่นแหละใช่
อ๋อแสดงว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรืออะไรกันเลย
ยังไม่เคยเลยครับยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่กิ๊กเลยใช่ครับ
แล้วคิดไหมว่าเออพี่กิ๊กจะมีรูปนี้แล้วเก็บไว้แล้วอยู่เอามาโพสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดใช่เนี่ยถึงตกใจถึงตกใจว่าแบบเอ้ยถ่ายตอนไหนแล้วผมยังสงสัยว่าถ้าผมไปขอเขาถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออใช่
เออ
ทำไมเขามีรูปเพราะว่าจริงๆแม่เราก็ต้องมีรูป
ใช่ไม่งงเหมือนกันแม่แม่ไม่เคยโชว์ให้ดูด้วย
แสดงว่าพี่กิ๊กเขารู้ว่าอนาคตเราต้อง
ต้องดัง
หรือว่าบ้านผมลงแล้วเขาไปดูผมไม่แน่ใจไม่แน่ไม่แน่ใจ
เออ แต่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับพี่กิ๊กอยู่แล้วหรือเปล่า
กิ๊กแล้ว
คิดว่าแม่แม่ชอบดูละครครับผมว่าแม่ต้องต้องผ่านตาแม่อย่างแน่นอน
<laughs> แต่พี่กิ๊กร้ายมากเลยนะ
ครับ
<laughs>
น่าจะครับ
เออ
อืมถ้ามีโอกาสคงอาจจะได้แบบเนาะ
อ่ะ
ได้ครับได้ครับอยากเจอครับ
อืมเออ
อ่ะล่าสุดเพิ่งประกาศออกไปว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีใช่ปะ
ๆอ่า
ใช่ครับใช่ครับยี่สิบสี่ธันวาครับผม
เออ
Impact Arena ครับเป็นเอ่อ Side by Side Concert ครับผมเป็นคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
อ่า นี่
อืม
นี่คือการ
กลับมา
กลับมาร่วมงานกันแบบยิ่งใหญ่
กลับมาอีกครั้ง
จริงๆก็ทำงานด้วยกันตลอดครับไม่
เออ
เออ
ใช้คำว่ากลับมาก็
ก็ไม่ไม่ถูกเท่า
ไม่ใช่
ก็ไม่ถูกก็
ไหร่เออเออ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่าใช่ครับ
เออ
มันเป็นความมีมันมีความพิเศษยังไงอะไร
โหพิเศษมากครับอันนี้คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องเรียกว่าไบร์ทวินใส่ความเป็นไบร์ทวินเข้าไปอย่างเต็ม steam มากๆคือเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยครับทั้งทั้งแบบเอออยากจะทำธีมไหนอยากจะเล่นเพลงอะไรบ้างอยากจะทำอะไรกับแฟนๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าจัดเซอร์ไพรส์มาให้เต็มๆแน่นอนครับ
อุ้ยแสดงว่าไอเดียฟุ้งเต็มไปหมดเลยดิ
โอ้ยฟุ้งมากครับคือเราเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่มานานมากแล้วแต่ว่า
อ่าอ่า
ติด
ไอเดียมันก็มาเรื่อยๆแต่งานมันไม่เกิดสักทีแล้วพองานมันได้วันปุ๊บไอเดียที่เราแบบเหมือนฟุ้งไว้ก็เหมือนแบบเราจะมายัดลงใน
อ่ะ
แล้วเราทั้งคู่
ในในคอนเสิร์ต
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นไบร์ทเต้น
มีเวลา
ไม่น่าครับ แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่าตอนที่วินที่ผ่านมาวินเขาก็เต็มที่กับการเต้นมาก
ใช่
ครับอันนั้นเป็นเรื่องของวินเลยครับผม
อ่ะแล้วเรื่องของเราอ่ะ
ของเราเป็น part อะไรครับที่เราคิดว่าเน้นใน
ครับ
อืม
คอนเสิร์ตเรา
ผมว่าก็ spoil ได้เหรอ
ได้นิดนึง้
ได
อ๋อโอเค
สำหรับสำหรับเรา
เป็นการเรียกไงเพื่อให้คนมาดูมาซื้อบัตรไง
เป็นไงเรียกแขก
ผมว่า ในถ้าของ part ของผมผม ในครั้งนี้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องดนตรีเยอะมากผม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 น่าจะเน้นไปที่แบบการ
อ๋อ
arrange เพลงหรือว่าเอาเพลงที่แบบอยากจะร้องมาร้องในแบบของผมอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอย่างงี้เยอะเลยครับ
คือตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับเริ่มซ้อมเลยครับเริ่มซ้อม
ว้าว
ไม่แล้วแล้วแล้วจะมีเพลงใหม่ออก
แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาด้วยไหม แล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยไหมช่วง
ในช่วงนี้แหละครับตอนนี้กำลังทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ผมพูดได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่ว่าก็มันจะแทรกหน่อย
อ๋อโอเคก็
โอเค
ช่วงนี้กำลังกำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าต้นปีเอ้ยขอโทษครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าช่วงต้นปีน่าจะได้ฟังกันไม่น่าเกินเดือนมีนาครับ
ก็คือปล่อยในคอนเสิร์ตเราเลยปะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เป็น
อ๋อ
ยังครับ
เพลงใหม่แล้วแสดงเพลงในคอนเสิร์ตก็เป็นเพลงเก่าๆเอามาอะไรใหม่อย่างนั้นเหรอไบร์ท
เอ่อจริงๆเราเพลงเยอะมากครับมันจะมีทั้งเพลงเพลงที่ทุกคนคิดถึงเพลงที่เราอยากร้อง
อ่า อ่า
และผมก็เราก็จะมีเพลงที่ทุกคนอยากฟังด้วย
คือช่วง นี้
line line up เพลงทั้งหมดในคอนเสิร์ตนี่คือไบร์ทเป็นคนวางหมดเลย
โอ้ไม่ครับจริงๆเราก็คือมีผมมีวินช่วยกันคิดแล้วก็จริงๆก็มีทีมไม่ไม่ได้ทำเองทั้งหมดอยู่แล้วครับทุกอย่างต้องผ่านการประชุมผ่านการตัดสินใจร่วมกันกับทีมอยู่แล้วใช่ครับ
สนุกสนานกับการวางวางแผนแค่ไหน
สนุกสนุกมากครับคือเหมือนเราได้ <coughs> อย่างน้อยเวลาเราทำเวลาเราเข้าไป perform มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
อืม
อยากใส่อยากเต็มอยากขึ้นไปเล่นใช่ครับ
คือช่วงนี้ไบร์ทกับวินก็คือทุ่มเทกับคอนการซ้อมคอนเสิร์ตเลยโดยตรงเลยป่ะครับ
โอ้ไม่ครับจริงๆเราเพิ่งเริ่มซ้อมครับเพิ่งเพิ่งเริ่มซ้อมแต่ว่าเราก็ยังมีงานหลายๆอย่างคืออย่างผมกับวินก็มีเตรียมที่จะถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ถ่ายหนังด้วยแล้วก็ยังมีทั้งเอ่อตัวผมเองก็ทำเป็นพวก
อ๋อ เอออ๋อ
แอบซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็มีงานเนี่ยงานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ยังยังยังเป็นช่วงที่เหมือนเราค่อยๆ explore ในการซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
แฟนแฟนต่างชาติฝากถามว่าเฮ้ยพอประกาศ Side by Side คอนเสิร์ตแล้วจะมีโอกาสต่างประเทศบ้างไหม
โอ้ยก็อยู่ที่เอ่ออยู่ที่การตอบรับของเอ่อทุกๆคนแล้วแต่อยากไปครับอยากไปมากๆอยากไปมากๆครับ
เออ
แล้วเราตื่นเต้นไหมพอเราจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใกล้เข้ามาแล้วว่าแค่อีกเดือนเดียวเนาะประมาณเดือนกว่า
ครับ โอ้ ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับ Big Mountain อยู่ครับ
ๆเออ
เพราะเดี๋ยวผมต้องไป Big Mountain
อ๋อคือมีคอนเสิร์ตก่อน
ขึ้นบีมาเทนก่อน
ใช่ผมขึ้น Big Mountain ก่อนใช่
เออ
แล้วจะเตรียมงานทันเหรอไบร์ทเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดนะแล้วเราก็ต้องมีงานหลายอย่าง
ครับเนี่ยผมก็รวบเพลงทั้งหมดไปซ้อมทีเดียวเลยหมายถึงว่า
โอ้โห
คือด้วยด้วยคือมันก็เป็น session ดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมดนตรีอยู่ใช่ครับ
ครับ เห็นว่าเราก็มีก่อนหน้านี้มีอินปะอินพอได้ฟังเพลงของพี่โบกี้เลย
โบกี้ไลออน
อ๋อ
น้ำตาก็มาเลยจ้า
มีคน มีคนถ่ายมา
เอออันนั้นเราอินเหรอครับหรือว่าเรา
<laughs> เออใช่ใช่คือผมผมชอบเพลงชอบเพลงนี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
มันแต่งได้ดีมากมันแต่งมัน simple แต่แบบผมรู้สึกว่า ทุกคนที่ได้ฟังจะมี background หรือมีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้อินเข้าไปกับเพลงนั้นได้
อืม
มันมันแบบ คือไม่เคยฟังเขาร้องสดด้วยคือฟังเคยฟังแต่ใน YouTube แต่พอร้องสดมัน
เออ
touch มาก
มันเจ็บ
มันมันทัดใจ
ๆใช่ครับก็คือ ใช่มัน touch ใจมากแล้วเรา พอเราเพลงจบเพลงต่อไปเต้นเราก็เต้นต่อ
อ่าใช่
เออเปลี่ยนโหมดได้
เปลี่ยนหมดได้เปลี่ยนหมดได้คือเรา
เขาไม่
joy กับคอนเสิร์ตมากๆคืออ่ะเขาอยากให้เศร้าเราก็เศร้ากับเขาเขาอยากให้เราสนุกก็ก็สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ เออ ตัวเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบชื่นชมในเพลงของเขามากตัวพี่โอเค
คิดคือคิดว่ารู้ว่าจริงๆมีคุยมีคุยกันอยู่บ้างเคยเจอกันบ้างอยู่แล้วครับใช่เนี่ย
เอาเหรอ เราไม่บอกเหรอ
อ่าไม่เคยเคยรู้จักกันแบบโหนานจริงๆเคยมาเจอกันที่งานงานที่เนี่ยครับตั้งแต่ประมาณ
อ่า
สอง ปีที่แล้วแล้วแล้วก็แบบแลก
เออ
contact กันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเห็นคลิปร้องไห้เขาก็มีทักมาแบบ
เออ
ไม่ว่าไบร์ทจะเจออะไรอยู่
นี่คือเขาทักมา
ขอให้
คือเขาให้กำลังใจเราเฉยเลยเหรอ
ใช่ ใช่ขอให้ไบร์ทผ่านพ้นไปได้ผมว่าอ๋อไม่ครับผมผมเพลงเพลงพอครับผม
เออ
ใช่ใช่
เออ